จงปรากฏออกมา
สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะ วันนี้มาพากย์เสียงเป็นเซเรนาในโปเกมอน เดอะมูฟวี อภิมหาศึกฮูป้าถล่มโลกค่ะ
ถ้างั้นก็ต้องที่นี่เลย เบเซอร์ซิตี้ที่อยู่ถัดไปมีของขึ้นชื่อคือโดนัทน่าทานใช่ไหมล่ะ ลองทานนี่ดูสิ อ๋อไม่ทันแล้วล่ะเรื่องดูนะ
เซเรนาก็จะเป็นนางเอกค่ะของเรื่องนะคะ ซึ่ง character ของเขาก็จะเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ แล้วก็มีความหวาดกลัวในเวลาเดียวกันนะคะ
ยังไม่หมดนะ เห็นว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับโปเกมอนมายาด้วยแหละ
สำหรับความยากง่ายในการทำงานนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้มาพากย์ค่ะ เราก็ต้องมีการ cast กันก่อนนะคะ ซึ่งความยากง่ายของการพากย์นะคะ เราต้องดูจอแล้วก็ต้องดูตัวละครนะคะ พอเราต้องมองภาพอย่างเงี้ย เราก็ต้องมองว่าตอนนี้เขารู้สึกอารมณ์ไหน ซึ่งบางทีมันไม่ได้สามารถที่จะพากย์ตามอารมณ์เขาได้แบบเป๊ะๆค่ะ ดังนั้นก็ก่อนจะพากย์ต้องมีการฝึกด้วย ฝึกวอร์มเสียง แต่ว่าโชคดีค่ะที่มีพี่ตุ๊นะคะ พี่ตุ๊เป็น director หรือผู้กำกับนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ตุ๊ก็ช่วยในเรื่องของอารมณ์ ช่วยเรื่องของโทนเสียงนะคะ ช่วยเรื่องต่างมากมายเลยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ ยูริก้า เอ้ย
อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่น้องๆทุกคนและที่สำคัญแฟนๆโปเกมอนนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ นอกจากความสนุกแล้วก็สาระความรู้ที่มอบให้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาคนี้นะคะ มีการเพิ่มแอคชั่นเข้ามาเยอะมาก และที่พิเศษสุดๆค่ะ อันนี้ไม่บอกไม่ได้เลยนะคะ ภาคนี้ค่ะมีการรวบรวมโปเกมอนในตำนานไว้เยอะที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ วันที่ แปด ตุลาคมเจอกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
โปเกมอน เดอะมูฟวี อภิมหาศึกฮูปาถล่มโลก